สวัสดีครับ ตอนนี้การรีวิวแผ่น vcd ภาพยนตร์นิตุงภาพยนตร์นิตงกงเรื่องอาโปรเลหรืออย่าร้องอย่าบอกว่า อย่าร้องบอกโลว่ารับ มีโลโก้โซ่ของ อี วี เอส Entertainment โลโก้ อี วี เอส Entertainment ซึ่งก็ใช้ปี สี่สิบเจ็ดจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด บุคคลซึ่งก็เป็นบูแบรนด์แล้ว บุคคลภาพยนตร์ ซึ่งค่ายหนังของสากลฟีห้าไทย วิดีโอซีดีในราคาปกเช่นเดิมหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาท ซึ่งเพลงเยอะมากอายุสิบเอ็ดปีสิบเจ็ดปีนะครับ ส่วนสามปกนะครับ นั่นก็คือโลโก้ อี เอส Entertainment อย่าบอก อย่าบอกโลโลว่ารักเรียกของ อี วี เอส เรียก ที บี เอ็น สอง ศูนย์สี่เจ็ดสาม มีเรื่องย่อ เจ้าแค่สินค้า ดี โอ ซี ดี วันที่ผลิตก็คือมิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า วันจักรราชวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เมื่อช่วง ห้องราชการออกหนังสือสากลไทยสาธารณชนและก็บาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเล่มที่สามสิบตั้งแต่โรงเรียนทั่วประเทศ หลังวันตึงลงโลกกองวันสิ่งแวดล้อมโลกการโควิดโลกกองวัน และวันพระสุวันพระโสโคกสมเด็จพระเจ้าหกสิบพรรษาหกสิบพรรษา และ หลังการแข่งขันยูโร สองพันหก หลังการแข่ง หลังการแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันหก กองวัน เครื่องคู่ปอก็เกิดน้องสิงห์กองวันสิงห์กองคู่ยาต่อต้านยาเสพติดโลกอีถูกสถานที่อยู่บริษัท อี วี เอส Entertainment จากมาโค้ดเจ็บไปใหม่ยากก็คืออยากขอบอกว่านะทย สองสี่แปดห้าสี่เก้าบริษัท อี วี เอส ลูกนักนอนสองดาวบริษัท อี วี เอส Entertainment จำกัดในทะเบียนหมายเลขสีดำครับ ไปดูแผนการ หมดไม่เหมือนกัน แผ่นแรกไม่เหมือนกับแผ่น ดี วี ดี เลย มีโลโก้ เอ วี เอส Entertainment มงคลในมงคลภาพยนตร์ในไทย วิดีโอซีดีค่าไทย ที วี ซี อี เอ็น น่ะ อี เอ็น นะมาทท ซึ่งสภาพตอนนี้ก็คือ ยังมาอยู่นะครับ ดูได้อย่างแน่นอนหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แผ่นสองก็ ไม่มีรอยมาอยู่นะครับ ดูได้อย่างแน่นอนหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ